ครับตอนนี้ก็กำลังจะลงปลา ตอนนี้ก็ลงปลาปลานิลปลาทับทิมปลาดุก ขนาดกระชังก็3 คูณ 3นะฮะลึกเมตรครึ่ง ก็ลง อย่างละ600ก็จะให้ดูว่า กระชังนะครับ มูลค่าไม่กี่ร้อยบาทสามารถสร้างนะฮะรายได้ ให้กับ นะฮะ ชาวบ้านเกษตรกรชาวประมงนะฮะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ต้นทุนต่ำผลกำไรสูงนะฮะในบ่อนี้เขาก็เลี้ยงปลานิลนะฮะแต่ว่านี่ก็จะแยกเป็นเลี้ยงปลาทับทิมปลาดุกอะไรเงี้ยฮะกระชังของเราจะเป็นเกรดพรีเมียมใช่ไหมฮะเขาออกแดดแล้วจะเงา นะฮะเคลือบ UV นะครับใช้ไม้ลวก แล้วก็ใช้ถังน้ำนะฮะทำทรง ง่ายๆครับเรามีหูให้เสร็จนะฮะ4มุมเลยมีฝากระชังด้วยเห็นไหมนี่กันนกมากินนะฮะนี่ก็มาดูมาติดตามนะครับลงนั่งขนาดเล็กเลยนะฮะเดี๋ยวเราจับระยะให้ดูเลยว่า ตั้งแต่เริ่มการเลี้ยงนะครับเลี้ยงกี่เดือนนะครับตัวใหญ่แค่ไหน นะครับในการเลี้ยงจริงแล้วเนี่ยนะครับ กระชังใบหนึ่งเลี้ยงได้กี่รุ่น นะฮะเดี๋ยวกำไรจากชุดนี้นะฮะ จะเอาเงินกำไรเนี่ยไปต่อทุน ต่อกระชังเพิ่มขึ้นอีก นะฮะสามารถมีทุนในการที่จะ ซื้อกระชังซื้อปลามาลงเลี้ยงเพื่อที่จะเพิ่มรายได้